ฟรีฟอร์มมาแล้วจ้า
จ้ากลับมาอยู่กับเจนนี่แล้วก็ปิงปองนะจ๊ะ
ในฮึบ Hub Hub ของคนที่ต้องฮึบ by แบรนด์ซุปไก่สกัดจ้า
เย้ เย้ใครที่มีอาการรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้าแต่ต้องทำต่อมาค่ะมาฮึบไปด้วยกันกับพวกเรา
เราสองคนก็คือฮึบ supporter
Yeah
เราสองคนก็คือมีหน้าที่ที่ทำให้เธอที่อ่อนล้าล่วงโรยเหนื่อยอ่อนแรงกายใจฮึบขึ้นมาจ้า
Yeah อ่ะ อ่ะ อ่าฮึบ supporter นะจ๊ะไม่ใช่ฮึบสับปะเลอร์นะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
โอเคโอเค
ถ้าฮึบสับปะเลอก็คือก็คืออีเจนี่ก็คือไม่ต้องฮึบแล้วจ้ะไปสัญญปายภพค่ะ
อ่าโอเค อ่าเรานะคะมีหน้าที่คอยวางแผนช่วยเหลือให้กับคนที่ต้องฮึบเนาะสามารถทำสิ่งที่อยากทำให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะหลังจากครั้งที่แล้วที่ยายป๋อมแปมเรียนเอ่อ basic ของ Jazz Dance ไปแล้วครั้งนี้เดี๋ยวครูจะต่อท่าต่อท่าให้ในเพลงงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะครั้งนี้ยายนะคะจะต้องฮึบจดจำแล้วก็ฮึบฝึกซ้อมท่าเต้นทั้งหมดเพื่อทำโชว์ออกมาให้สำเร็จ
ใช่ค่ะคุณเจนนี่เพลงนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
มันมีความแบบใหญ่มากใหญ่ไม่พอทั้งวงออเคสตรา
อ่า คือ
ร็อกแล้วก็พลิ้วไหวเพราะฉะนั้นท่าทางที่ยายซ้อมมาเนี่ยมันจะกลายมาเป็นโชว์ที่เราอยากจะดูได้ไหมอันนี้ตื่นเต้นมากนะ
อย่า อ่า ถูกต้องนางจะสื่ออารมณ์เพลงออกมาได้ดีหรือเปล่า
ต้องไปดูกันเลยจ้า
ไป เอ้ยหน้าหน้าหน้าเก่งไปไหนอะ เต้นอยู่ที่ห้องมีเผลอเหยียบกระต่ายมั้งวะ ฉันนี่ฉันนี่เทิร์นไปเหยียบกระต่ายอย่างเงี้ย
น้อง รู้ตัวอีกทีน้องก็คือเป็นกระต่ายทับแล้วจ้ะกินเหมือนกล้วยทับจ้ะ
ก็ถามอะไรดูซ้อมมาแล้วก็ไม่อยากจะอวดเลยว่าให้ได้แบบถูกต้องก็คือใช้เป็นว่ามันสิบสามสิบสี่เทคนะ
ได้ซ้อมมาหรือเปล่า
อยากตายเลยอะ
แต่จำได้แล้วใช่ไหมคะ
จำได้จำได้แต่ว่าถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้ค่ะเพราะว่า
อ่าฮะ อ่าต่อท่ากันก่อนเลย
ได้ค่ะ
แทง
แทง
เปิด
เปิด
อ่ะฮะแทงแล้วเปิด แล้วก็ แอน
แอน
ยก <laughs> แต่คราวนี้อยากให้มันเป็นแบบ
เศร้าหลินนะ
<laughs>
ไม่เศร้าหลินค่ะเศร้าใจค่ะ อันนี้อันนี้
เดี๋ยวหนูเพิ่ม detail ให้
อันนี้บล็อกอันนี้แบงค์ไปเลยอ่ะ
อันไหนจ้า
พอ
ไปไม่ไป
เอา
in
เอา indeed ปุ๊บ
ดี and charm lock แล้วแทงขวา
แพ้
เพลงรัก
ไม่ไม่ไม่เอาใหม่ใหม่เพลง
เพล งรัก เอามืออย่างเดียวก่อน เพล
เพลงเอง
ง
เพลงเองเฮ้ยเพลงเองเออ
เพล ง เพล ง เพล
ท่อนเดียวพยางค์เดียวด้วย
ง
พยางค์เดียวโอ้โห
ก้าวก่อน
กี่ step วะ
ชำล็อกขับขาเพลง
ชำล็อกแทง
โอ
หนึ่งสอง้สามขอหนึ่ง
ยหนู
เดี๋ยวก่อนเอามือก่อนเอามือเอาเอ๊ะ
สองสาม ใจเย็นนะยายเอาใหม่นะยายเดี๋ยวก่อนยายหยุดก่อน
โอเค
หนึ่งสองสาม
กูเบอร์ค่ะถ้ากูเจออย่างนี้กูก็เศร้าเหมือนกัน
เพเอเอเอง
คำเดียวแล้วในเพลงเอเองแล้วไม่อึกอึกอึก
เมื่อเอางี้เราเปลี่ยนเพลงให้ยายไหมให้ให้ยายไปเต้นรักควรมีสองคนไหมมันจะได้
เออ เออ
ถ้าจะได้ไม่ต้องเยอะแค่หัน
แล้วก็ค่อยขยิบปาก
เออหัน
บอกบอกก็คือนักเพลงจ้า เฮาแค่แค่แค่เฮาก็คือไม่ใช่อย่างนี้ก็คือ
อ่า
เฮา
เอา <laughs>
นี่สอง
นั่นไม่ต้องพลิกค่ะพอมือขวาอยู่บนแล้วเบิกขึ้นเลยใช่
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เลยอืมโอเค ชาอันนี้รอปึ๊บ
ชามล็อกเก้าหนึ่งเปิดสองสามยกเออ
ตึงตึงตึง
ต่อเลยต่อเลย
เพื่อ
เผื่อปุ๊บพอไขว้ใช่ไหมคะ ย่อลง
ว้า
จบที่ขาซ้าย
ว อ๋อมันคือ
เรา
ดาว
เออ
มันไปยังไงอ่ะ
มือไปข้างๆที่เราที่เราเรียนไปแล้ว
อ๋อ ฮะ
แล้วเรากลิ้งค่ะ one two and อ่ะ
เดี๋ยวนะ โอ้แล้วหน้าเครียดอะไรเบอร์นั้นน่ะโอเค
อันนี้ต้องย่อ อืม
มันหัวก้มไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ one เร็วไปเร็วตั้งแต่สองเลย
อ๋อเออเออเออ
แทงถูกแต่สองอะเร็ว
อ๋อต้อง
three แค่
โอ้ โอเคโอเคโอเค
อ่า ตอนกิ้งโอเคเลยค่ะ
โอเค
อือฮึ เหมือนพอเห็นตัวเองแล้วจะเข้าใจมากขึ้นแล้วว่าตรงไหนต้องอะไรยังไงเนาะ
โอเค
เออเห็นไหมยายมันเปลี่ยนวิธีการซ้อมของตัวเองอ่ะเนี่ยใครที่กำลังแบบว่าเออว่าทำอันนี้หลาย
อืม
ๆ ครั้งแล้วมันยังแบบไม่ได้ดั่งใจสักทีทำไมยังผิดพลาดอยู่ก็อย่าเพิ่งไปโกรธตัวเองนะหายใจเข้าลึกๆก่อน
ก็คือฮึบ
เออ
ฮึบสู้ต่อ
อืม
และระหว่างที่เราฮึบเราก็ลองเปลี่ยนวิธีการดูว่าแบบสิ่งที่มันเป็นปัญหามันคืออะไร
อ่า
เราก็ต้องมีพลังใจแล้วก็แก้ไขปัญหาในจุดนั้นเผื่อบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ทางของเรา
ใช่ ถูกเอ่อค่อยๆแก้ไปอย่าหยุดนะคะเหมือนยายเนี่ยแหละ
เออ
อ๋อวันที่สามวันสอบแล
โอเค วัน้ที่สามแล้วนะคะ
ว
ค่ะ
หนุก
วันนี้วันสุดท้ายนะยาย
ค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
วันนี้เราจะสอบกันนะคะซึ่งไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเครียดเดี๋ยวเราจะ
เราเห็นนางซ้อมอยู่ตลอดเวลา
ทวนท่า เราจะได้
ใช
เนาะ
ทวนด้วยกันก่อน
โอเคโอ่เค
แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บ detail เล็กน้อยพวกน้ำหนักจังหวะ
ฮะ
ลายอะไรอย่างนี้ลายการเต้นนะจ๊ะ
โอเค ค่ะไม่ไกลจากฉั
contract ตัวลงไป
น เท่าไหร
เออเออเออ
เออเออ
เออ inner มัน deep นะมัน deep ขึ้นเออเออ
ตัวขึ้น เอาเอางัดขึ้นอีกยาย มือขวา
เออแต่
รู้ค่ะ
ปุ๊บ
ก็ยังมีผิดนะ
ศอกแล้วขึ้นทั้งตัวเลยอ่ะ
อ๋อโอเคอ๋อค่ะ
คือมันต้องทั้ง
จึง
แอนขึ้น
ท่าแล้วก็ทั้ง
โอ้ยเธอวัน
อืมขึ้นอีก
emotion มันคือสมดุล
เออ
เปิดเปิด
เว้ยมันคือแม่ง
แล้ววัน
ขึ้น
ต้องรักษา
สอบแล้วน
เลย
ใช
อ่ะตก่ซ้าย
ะ
เตอเตอเตอไม่ stop หมุนเกินไปหนึ่งรอบ
จึง อ๋อ
<laughs> เมื่อกี้เชเน่เร็วมาก
จำได้แต่ว่า
เร็วมากเก็บ one and a two and a เมื่อกี้เป็นแบบ one two
อ๋ออ๋อค่ะค่ะช่างมันเพราะฉันไม่คิด
มัน ไม่ ช่างมัน
อ๋อ
มันฉัน
ไม่ ช่าง
มันมันแล้วค่อยก้าวยายสตาร์ทเร็วไปนิดเดียว
อ๋อโอเคช่าง
ซึมช่างมันฉันไม่ stop
ช่างมันเพราะฉัน
ฉันไม่ stop อีกรอบ
หืม ช่างมัน
มันฉันไม่ stop ถูกต้อง
อ๋อ
คำว่ามันกับฉันคือขาขวาช่างมันเพราะฉันไม่ stop
อ๋อค่ะ อุ้ยตายละอยู่ดีก็มีรายละเอียดเพิ่มมา
เต็มตัว
สองสาม
and and ปล่อยได้สุด
จึม
ปะ
จึม
อีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งยายยายรออะไรเมื่อกี้ซึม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 
ตายแล้วตายแล้วเครียด
ปะเมื่อกี้ยายช้าไปซึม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 ปะ
เออ จึม อ๋อเอานี่คือ
เมื่อกี้มันช้าไป
โอ้ย
ตึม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 ปะ
ตึมตึมอ๋อค่ะอยู่ดีก็ไม่ได้อะอยู่ดีก็ช็อตอะ
อยู่ดีก็ไม่เข้าใจอะไร
ตึม ว้าย
หายใจหายใจแอนตัวให้สุดแอนตัวให้สุด contract เข้ามายืนรอก่อนยืนรอเลย ฟังเพลงหน้าไม่กังวลหน้าไม่กังวลมองใกล้ๆเฮ้อันนี้ใจเย็นๆนะใจเย็นๆพัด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  ยายเมื่อกี้ซ้อมใหญ่นะคะ
ค่ะ
run through
ค่ะ ค่ะ
หนูให้ห้า ห้าจุดห้าอ่ะ
อ๋อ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 
หนูให้ห้าจุดห้าเพราะว่าให้คะแนนในการแบบจำท่าได้
อ่าฮะ
แล้วก็ ความพยายาม feel มาบ้างหายบ้าง
โอเค
แล้วก็เต้นท่าเกือบสุดบางอันอะไรอย่างนี้
โอเค
มีหักคะแนนเพราะว่าจังหวะไม่ตรง
ค่ะ
เออแล้วก็ feel มันหายไปบางช่วง
โอเค
เมื่อกี้หมุนสวยเลย เชเน่ stop สวยโอเคต่อไปนะคะ เราจะถึงแบบ วาระดิถีที่เราจะ
สอบแล้วเหรอ
ทำโชว์จริงๆนะยาย
ค่ะ
หนูให้ยายไปเปลี่ยนชุดได้
ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปทำใจแบบหนึ่ง
ต้องได้เจ็ดคะแนนขึ้นนะ
เอาละเว้ย
ต้องได้เจ็ดขึ้นเหรอ ค่ะ
ไปค่ะ
คุณรู้ว่าไม่ได้สอบจริงนะไม่ไม่ได้แบบว่าจะได้วุฒิประกาศนียบัตรอะไรแต่ว่าพอสอบจริงแล้วมันก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะแล้วก็คือเรารู้ว่าเรายังมีข้อที่ต้องแก้ไขอยู่ตรงไหนอีกค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบมันก็ต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วยแล้วก็อย่างท่าที่ต่อเมื่อวานเนี่ยมันคือมันไม่ได้มีเวลาซ้อมยาวเหมือนเหมือนอันแรกอะเมื่อคืนมันก็เลยต้องมีการแบบอัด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 ซ้อมจนดึกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ค่อนข้างล้านิดหนึ่งตอนนี้มีทั้งตื่นเต้นล้ากังวล แล้วไม่สอบวันนี้ได้ไหมจ๊ะ
หมดคิวแล้วค่ะแม่
หมดคิวของฉันวันนี้จริงๆอ่านั่นแหละค่ะก็ ดูดีคือเหงื่อแตกอ่ะนี่เหงื่อแตกนะไม่ใช่เหนื่อยนะจ๊ะตื่นเต้นนะคะ มาได้จังหวะเวลาดีมากนะ ซะหน่อยเออเพราะอย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ผ่อนคลายเลยตอนเนี้ย
ฮึบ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 
ไปค่ะ
เออ นี่คือห้องสอบอันแสนตื่นเต้น
อ่าถูกต้อง
อันนี้คือความสำเร็จจุดหมายตอนนี้ยายคือโค้งนี้เลยนะโค้งวัดใจตรงนี้เลยนะคือมันจะเป็น
อืม อ่า อ่า
moment ที่มันสุด สุดตื่นเต้นน่ะ
อ่า
คือมันต้องรวมท่าทางที่พะวงมา
อืม
แล้วก็ต้องมาประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดเพื่อจะเป็นโชว์ที่มันเป็นปลายทางครั้งเนี้ย
ใช่
คือมันเหมือนจะมีหลายครั้งที่ยายอ่ะไม่โอเคแล้ว แต่สุดท้ายยายก็ฮึบฮึบฮึบจนถึงวันนี้แหละ
อ่า เออโอเคอ่าเดี๋ยวจะประเมินกันแล้วนะและนี่คือผลลัพธ์จากการไม่ยอมแพ้การฮึบไปต่อของยายป๋อมแป๋มค่ะไป อุ้ย ดีนะฮะ
Inner ค่ะ inner นะฮะ อ่ายานแม่มาแล้ว
อ่า
แสงเหมือนจะขึ้น ยู เอฟ โอ เลยอ่ะเออเหมือน
อ่า
ยู เอฟ โอ มารับอ่ะ
โอ้ย
ในคืนที่เราจ้องมองตาสบกันเหมือนฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกในหัวใจของฉันนั้นเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังเช่นเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจ
โอ้โอไลน์ดีมาก
กลับไกลเหมือนเรา
เออ
ไม่เคยไกลกัน
รายงานทำให้คืนฉันเต็มดวงผู้คนลายล้อมเรา ตราบนั้นราตรีการยังคงเงียบเงียบเหงา ไม่เป็นดังเช่นเคย
ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนลายล้อมนับพัน ฉันมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ดีมาก
เออ
โฟกัสดีมาก
แล้วไม่มีโอนเอ็นไม่มีเซนะ
โอ้ยขนลุกนะขนลุกนะ
เป็นพยานในยามรักที่บรรเลงขับขานเพลงรัก
เอ
เออ
อสุดลายสุดลาย
ฉันขอมือเธอ เต้นรำกับฉันคืนนี้โอ้ เพราะฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่มี
อ้า
เออ
ว้าว โอ้ยคนลุกนะ
เฮ้ย มันยังอึ้งอยู่เลยอ่ะมันแบบคือเราเราเห็นเห็น part ที่มันแบบ
บ้าบ้าบอบอ
เออเราเห็น part ที่แบบเมื่อกี้ตอนซ้อมมันยังมีการแบบเพิ่มเติมอะไรนู่นนี่แล้วมันมีแบบเออยังท้อแล้วคือแบบซ้อมแล้วต่อด้วยการสอบเลยแต่พอสอบปุ๊บทำออกมาได้ขนาดเนี้ยเธออะ
ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือเก็บลายลายถูกหมายถึงว่า
อืม
เป็นลูกชาวบ้านดูอ่ะก็รู้สึกว่าเออลายที่ครูโคสอนไปกับตอนที่ยายซ้อมตอนงงงๆอ่ะมันไม่เหมือนกันกับฟอร์มวันนี้
อ่า อ่า อ่า
คือมันสุดลายมันรู้หนักรู้เบาอ่ะตรงไหนที่มันจะแบบมั่วๆไปปล่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดู
อ่า อ่า
smooth ส่วนจังหวะไหนที่มันต้องรู้หนักขึ้นลงลายเบาอารมณ์อารมณ์ก็คือสมเนี้ยคือสมดุล
อ่า อ่าแล้วแล้วเรา feel เป็นกระเทยที่ดูเชียร์ลีดเดอร์ของซีคอนสแควร์ทุกปีเมื่อก่อน
เออ
เราดูทุกปีเราเราก็จะแบบมีมีการพยายามแบบเออดูความเป๊ะความอะไรอย่างนี้ตลอดแต่นี่ก็คือแบบ
ใช่
หูทำได้ด
คือรู้สึกว่านับถือน้ำใจที่แบบว่าฮึบสู้แล้วก็
ี เออ
แล้วก็เขาเรียกว่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบรู้จริงๆกับเรื่องที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่งข้อสอบไปแล้วส่งการบ้านส่งงาน
ค่ะ
ส่งงานครูไปแล้วถึงเวลาที่คุณหนุกจะต้องให้คะแนนแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ให้ ที่
เท่าไหร่
แปดคะแนนเลยค่ะ
อ่า ถือว่าผ่าน
เก่ง
นะ
เลย
มาก
หวังไว้ต่ำกว่าไหนมากนะ
เก่งมากยาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
สามวัน
นี่รู้สึกว่าตอนซ้อมใหญ่มันจะมีความแบบกะเอาให้ถูกอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
แล้วก็อยากแบบ เครียดอยากให้ผ่านอย่างเงี้ยและสมองอ่ะรู้เลยว่าไม่ flow
อ่ะ
พอสมองมันเคลียร์ไอ้พอมันเริ่มมัน relax พอมัน relax เรารู้สึกว่า
อ่ะ
เราจะโฟกัสกับ detail ได้เยอะขึ้น
ค่ะ มันมีแบบ fast slow ต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีการผ่อน
เออเอออะไรอย่างเงี้ย
มันมีหนักมีผ่อน
เออเออใช่ใช่
ซึ่งอันเนี้ยดีมากเลยที่หนูแบบพยายามแบบอยากให้แบบหนักผ่อนผ่อนคือต้องผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันถึงจะแบบมีแรงที่จะไปต่อได้
อ่า อ่านั่นเองซึ่งอันเนี้ยมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่แบบรู้สึกว่าดีใจรู้ว่ายังไม่ได้แบบรู้ว่ายังไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าแบบสามวันรู้สึกว่า
จริง อ่ะ สามวันเก่งมากชมเลยสามวันทำได้ขนาดนี้จากคนที่แบบ
เก่ง
ไม่ได้เต้นแบบว่า basic การ kick หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก่งมากๆมากเลย
เออขอบคุณค่ะก็เนี่ยก็ถือว่าซ้อมเริ่มต้นสามวัน เพื่อที่จะซ้อมต่อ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 ไปจนถึงพฤษภาปีหน้า
สำหรับ
เจ็ดเซียนไง
เจ็ดปีเจ็ดเซียนเจ็ดปีค่ะ
อ่า
เย้ จะได้จัดไหมวะ อ่ะถือว่าวันนี้ทำสำเร็จนะค
เย
เอ
ะ
เย่ผ่านคร
้
ส่วนหนึ่งครูครูก็เลิศด้วยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณนุกนะคะ
ับ ค่ะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆคือ supporter ที่อยู่ตรง panel ด้วยนะคะที่ส่งนู้นส่งนี้มาช่วยทำให้มีกำลังใจและฮึบได้มากๆเลย
อ่
สบายมากจ้า
นะคะ
า ยังไงดูแล้วมันชื่นใจเนาะเวลาแบบเราฮึบแล้วผลมันออกมาดีอ่ะถึงแม้ว่ายายมีตะกุกตะกักตอนเรียนบ้างแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วก็ผ่านมาได้อ่ะเนี่ยก็อย่างที่เขาบอกว่าคุณจะล้มเหลวก็ต่อเมื่อคุณเลิกพยายามเอ่อ
ใช ฮึบ ฮึบ
เธอมีเธอมีเหตุการณ์ฮึบนี่ใช่ปะ
ก็มีมันเหมือนตอนหนึ่งอ่ะก็คือแบบเออเราต้องคุมอาหารอ่ะ
อ่า
เราต้องลดน้ำหนักเพราะว่าถ้ากูไม่ลดหนักกูตายแน่นอนหมอบอก
อืม อ่าอ่า
ก็คือก่อนนอนก็คือกินข้าวทุกคน
อ่า
ซองโรตีเนี่ยก็คืออยู่ปลายเตียงเลยค่ะเพราะว่ากินก่อนนอนแล้วมันก็เกิดอาการวันหนึ่งก็คือ หมอนรองกระดูกปลิ้น
อืม
ทับเส้นประสาทหมอบอกว่าถ้าสิ่งเดียวที่เธอจะทำได้คือต้องฮึบแล้วเธอก็ต้องคุมอาหาร
อืม อ่า
ลดน้ำหนักมึงคนไม่เคยแค่หายใจเฉยๆกูก็เหนื่อยแล้วค่ะ
อ่า อ่า
นี่ต้องไปวิดพื้นต้องเดินเร็วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่แบบกูทำทำไมอ่ะแล้วมันก็แต่ว่า
อ่า
เราก็ต้อง ฮึบแล้วก็สานต่อในเจตนารมณ์แล้วพอวันนี้ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอก็บอกว่า
อืม เข้า ไอ ซี ยู เลย
ไม่ใช่
อ่า
หมอบอกว่าดีใจด้วยนะเธอประสบความสำเร็จแล้วอาการที่มันปิ้นทับเส้นประสาทเป็นศูนย์แล้วค่ะ
อ๋อ
เนี่ยคือผลของความฮึบไง
เลิศที่สุดอ่ะฮึบหับยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวมีพี่ๆน้องๆมาฮึบกันต่อนะอีกหลายคนเลยไปติดตามกันที่แฟนเพจ
Yes
GMMTV นะคะมีน้องมิกซิลนะคะมีเตตะวันแล้วก็มีนิววี่ด้วยนะจ๊ะ
ว้าว เขาจะมาฮึบกันเรื่องอะไรแบบฮึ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 บหรือเปล่าก็ต้องติดตามดูนะจ๊ะกับฮึบหับหับของคนที่ต้องฮึบ
อ่ะ ค่ะโอ
บายแบรนด์ซุปไก่สกัดจ้า
โอเค ส่วนทอล์กกะเทยคืนนี้นะคะเดี๋ยวลาไปก่อนกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่นะจ๊ะแขกรับเชิญจะเป็นใครติดตามได้ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
วันนี้ไปแล้วฝันดีจ้า
ไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ